สวัสดีชาว Open World ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง พี่ยักษ์แห่งอิหร่านนะครับ ว่าในวงการกีฬาเนี่ยจะมีคนที่สูงที่สุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับ ใครที่ได้ชื่อว่าสูงที่สุดในโลกไปรับชมกันได้เลยครับ ในวงการกีฬาเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงนักกีฬาที่สูงที่สุดนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นเหยาหมิงนะครับเพราะเขามีชื่อเสียงมานานแล้วใช่ไหมครับ เขาเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลของประเทศจีนนะครับที่สูงอยู่ที่2เมตร29เซนติเมตรนะครับแต่ถ้าเราลองค้นหาดูดีๆแล้วนะครับจะมีนักบาสอีกคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าซุนหมิงหมิง โดยคนนี้นะครับมีความสูงถึง236เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับแต่เขาก็ยังไม่ได้สูงที่สุดในวงการกีฬานะครับ เพราะว่าผมไปเจอนักวอลเลย์บอลจากอิหร่านอีกคนหนึ่งนะครับโดยเขาเนี่ยได้ฉายาว่าเป็นยักษ์แห่งอิหร่านเลยก็ว่าได้นะครับเพราะเขามีความสูงถึง246เซนติเมตรเลยทีเดียวซึ่งเป็นนักกีฬาที่สูงที่สุดในวงการกีฬานะครับแต่ถ้าสูงที่สุดในโลกก็ต้องยกให้สุลต่านโคเซนนะครับชาวตุรกีเขาผู้นี้มีความสูงถึง251เซนติเมตรนะครับแต่น่าเสียดายที่เขาไม่มีความสนใจทางด้านกีฬานะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย Guinness World Record นะครับก็บันทึกให้เขาเป็นชายที่สูงที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับย้ำนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่ในวัย 41 ปีนะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับเราก็จะได้ชื่อบุคคลหนึ่งนะครับที่ได้ชื่อว่าสูงที่สุดตลอดกาล นั่นก็คือโรเบิร์ตเวสโลนะครับโดยเขานะครับเป็นเจ้าของความสูงถึง272เซนติเมตรนะครับโอ้โหเกือบ3เมตรเลยทีเดียวนะครับโรเบิร์ตแพชชิงเวสโลนะครับเป็นชาวอังกฤษนะครับด้วยความสูงที่เกินคนปกติไปมากนะครับและยังมีน้ำหนักถึง222กิโลกรัมเขาจึงจากโลกนี้ไปก่อนวัยอันควรนะครับ ในปี 1940 นะครับด้วยวัยเพียง 22 ปีเท่านั้น ย้อนกลับไปนะครับที่พี่ยักษ์แห่งอิหร่านนะครับโดยเขามีชื่อว่า มอเทซาเมซาซิเรกจานีนะครับ ด้วยความสูง 246 เซนติเมตรเนี่ยหลายคนตั้งประเด็นว่าหากเขาไม่ได้รับอุบัติเหตุทางจักรยานนะครับตอนที่เขาอายุ 15 จนกระดูกเชิงกรานของเขาเนี่ยหักนะครับจนทำให้ขาขวาของเขาหยุดการพัฒนาไปนะครับหรือว่าขารีบนั่นแหละครับ เขาอาจจะมีความสูงมากกว่านี้ก็เป็นได้นะครับ เพราะปัจจุบันนะครับเขาเป็นนักวอลเลย์บอลพาราลิมปิกนะครับ เป็นตัวแทนของอิหร่านนะครับ ซึ่งเดินทางมาเข้าร่วมพาราลิมปิกที่กรุงปารีสครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาพาทีมชาติอิหร่านคว้าเหรียญทองพาราลิมปิกมาทุกสมัยนะครับ ตั้งแต่ที่เขาเล่นปี 2016 เป็นต้นมานะครับ และยังครองแชมป์โลกพาราอีก 2 สมัยด้วยครับ เนื่องจากการแข่งขันวอลเลย์บอลพาราเนี่ย จะต้องเป็นการแข่งนั่งกับพื้นนะครับ หรือเรียกว่า sitting volleyball นะครับ แต่มอเทซ่าเนี่ยเขาสามารถชูมือขึ้นบล็อกลูกนะครับ ฟังให้ดีนะครับ นั่งอยู่แล้วก็ชูมือบล็อกลูกสูงถึง 196 เซนติเมตรนะครับ และยังสามารถยืดแขนขึ้นตบนะครับ เวลาเรายืดตัวขึ้นตบเนี่ยแต่ขาเรายังอยู่กับพื้นอยู่นะครับ เขาวัดได้ถึง 230 เซนติเมตรนะครับ โอ้โห ความสูงสูงกว่าคนยืนอีกนะครับ ในพาราลิมปิกในกรุงปารีสนะครับ เป็นที่จับตามองว่าเขาเนี่ยเจ้ายักษ์เมอร์เทซ่าจะพาอิหร่านคว้าเหรียญทองมาอีกสมัยได้หรือไม่นะครับ แบบนี้นะครับแถวบ้านเรียกว่ายิ่งกว่านอนมานะครับ นั่งมาเลยทีเดียวนะครับ แล้วในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ วันที่ 7 กันยาที่ผ่านมาโมเทซ่าเนี่ยนำทัพนักตบอิหร่านของเขานะครับ ชิงเหรียญทองกับทีมชาติบอสเนียนะครับ และก็เป็นอิหร่านนะครับที่ได้เหรียญทองไปครอง ตามคาดเลยนะครับ ด้วยการเอาชนะไป 3-1 เซตทำให้เจ้าตัวเนี่ยเจ้ายักษ์อิหร่านมอเทซ่าเป็นบุคคลที่คว้าเหรียญทองพาราลิมปิกได้ถึง 3 สมัยติดต่อกันเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงเพื่อนๆของเขาด้วยนะครับ บางคนนะครับไม่ใช่ทุกคนเพราะบางคนก็อาจจะไม่ได้ร่วมบางปีนะครับ ก็ได้เหรียญ 3 สมัยติดเหมือนกับเขาด้วยเช่นกันนะครับ หากดูคลิปกันจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ